สวัสดีครับ EarthZahST นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการดันค่าพลังนะครับหรือว่าค่า CP นะครับ ตัวละครหรือว่าในทีมเราเนาะที่เห็นอยู่ตรงโปรไฟล์ข้างบนซ้ายมือเนาะตอนนี้ผมดันมาอยู่อ่าห้าแสนสี่แล้วนะครับ ก็ผมเล่นเป็นสายฟรีนะ ไม่ได้เติมเลยสักบาทนะครับสำหรับสายฟรีในเกมนี้ก็เล่นได้สบายๆนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบ ไปแข่งขันกับใครมากนะครับ แล้วก็เราไม่ได้แบบทุ่มไปเปิด ทุกตู้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เล่นได้เนาะก็เดี๋ยวมาพูดถึงการดันค่าพลังสำหรับเกมนี้กันนะครับว่าเรามีวิธีการยังไงนะ แล้วก็เกมเปิดเนาะมีกิจกรรมนะครับ ฉลองเปิดเซิร์ฟนี่ตรงนี้นะที่เป็นการ ไต่พลังนะครับ นี่นะครับมีเวลาอยู่ทั้งหมด สิบสี่ วัน ตอนนี้เหลือ สิบสอง วันแล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่นในเป็นวันที่สองแล้วนั่นเองนะครับ ก็ พยายามไต่ให้ได้สูงสุดนะครับ จะได้ของรางวัลนะครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ ซึ่งในการ ดันค่า CP หรือพลังนะครับ ก็มีหลายแบบเลยนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับแรกๆเลยเนี่ยก็คือเป็นการ ปั้นตัวละครนะครับ หรืออัพตัวละครเนี่ยให้เลเวลตันเลยนะครับ พวกตัวละครที่เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งในการปั้นเนี่ยข้อดีเลยคือมันสามารถทำให้ CP เราเพิ่มขึ้นและได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย มันยังสามารถนะครับจัดรูปแบบทีมนะนี่นะ จัดขบวนตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่า เราต้องใช้ตัวละครเนาะในการเข้ามาเหมือนเป็นการ sync ตัวละครเข้าไปนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของค่า CP ด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเราทำเขาเนี่ยให้เลเวลแล้วก็ของเนี่ยเยอะนะครับ ค่าทีมหรือว่าค่า CP เนี่ยก็จะเยอะตามนะ มันก็จะส่งผลเนาะเวลาเราไปลงเล่นด่านเนี่ย ถ้าเกิด CP เราเยอะกว่าเนี่ย เราก็จะได้เปิดก่อนนั่นเองเนาะสำหรับเกมนี้นะ ถ้าเกิดฝั่งใครเนี่ย มี damage เยอะกว่านะ จะได้เป็นการเริ่มเกมหรือว่าเริ่มต่อสู้ทำการโจมตีก่อนนั่นเองนะ ซึ่งก็ช่วงแรกเนี่ยตรงนี้เนาะก็อัพไปเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าเฮ้ย มันเก่งหรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่ต้องคิดอะไรตรงนี้มากนะอัพไปเถอะนะครับ เพื่อที่เราจะดันค่า CP นะครับ จะได้ไปลุยด่านต่อๆไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการอัพตัวละครเนาะมีหลายอย่างนะครับที่อัพนะ นอกจากการเลื่อนขั้นนะครับปลดเลเวลเนาะยังมีในเรื่องของอัพดาวเนี่ยอัพดาวผมจะไม่พูดถึงละกันนะอัพดาวตรงนี้มันอยู่ที่อ่าการเปิดกาชาด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีงบเนี่ยอาจจะไปได้ไวนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็จะเน้นในเรื่องของขอบเขตนะตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาอัพกันนะครับ ตรงนี้เนาะก็จะเพิ่ม CP ให้เราด้วยนะเห็นไหม เพิ่มค่าสถานะต่างๆนะครับ อาร์ ซี Cell นะครับ อย่าลืมที่จะใส่ด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ก็ช่วงนี้เราก็ใส่ไปก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าคะแนนมันจะมีคะแนนเห็นไหม อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เนาะ อันนี้ แปดสิบ นะ ซึ่ง อ่า มันน่าจะเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ ถ้า ถ้าเกิดเหมือนเดิมนะ ตรงคะแนนเนี่ยจะเต็ม หนึ่งร้อย ก็คือเป็นของที่ดีที่สุดนะครับ ค่าตรงเนี้ย ค่าพื้นฐาน สแต็กพื้นฐานเนี่ยมันจะเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ระบบในการรีออฟลองพวกเนี้ยนะครับ ยัง ยัง ยังไม่เห็นมีนะ เออ น่าไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับผม ตรงนี้เนาะ แล้วก็ช่วยเหลือนะครับ อันนี้เป็นการซิงค์ตัวละครนั่นเองนะ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาอัปเกรดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สำคัญช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับทีมเราด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการอัพตัวละครเนาะ ต่อมานะครับผม อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญนะ เวลาเพื่อนๆเปิดกาชาใช่ไหมครับ ก็มันจะมีเหรียญนะที่อัพดาวเนาะ เรามาอัพตัวละครพวกนี้ให้หมดเลยนะ นี่นะครับ พวกตัวที่ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ เนี่ย อัพให้หมดเลยนะ พวกดาวตรงนี้นะครับ นี่ผมอัพไปเลยนะ พวกนี้เนี่ยก็จะเพิ่มค่า CP ให้กับทีมเราด้วยนะครับ ก็ช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆอัพไปนะ ไม่ต้องเก็บเหรียญพวกเนี้ย ไม่ต้องไปแลกนะครับ ไม่ต้องไปแลกในร้านค้านะ รอให้เราอัพเต็มก่อนนะครับเพื่อนๆ เราถึงจะเอาเศษที่เหลือเนี่ยไปแลกของในร้านค้าเหรียญพวกนี้จะดีกว่านะ มันจะคุ้มกว่าไง เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดันพลังไปสูงๆนะครับ เพื่อที่จะทำกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็ไปลุยด่านต่างๆนะ ค่า CP ค่าพลังเนี่ยมันจะได้แบบเยอะๆนะครับ เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ อันเนี้ยอัพไปเลยนะครับ
なんだかここ。
อัพไปให้เต็ม
こっちまで胸が熱くな、
นี่นะครับ เห็นปะ CP เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมนะครับ ตรงนี้ อ่ะ หมดแล้วนะครับ อืม นะครับ นอกจากนี้นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าอยากได้ CP เพิ่มเนี่ยนะครับ ก็ทำการไปลงต่างๆนะ ลงพวกด่านอะไรพวก เอ่อ พวกด่านต่อสู้พวกนี้เนาะ หาทรัพยากรต่างๆมาอัพตัวละครนะครับ มาใส่ของอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่า อาร์ ซี อย่างที่บอกนะว่า ตอนนี้มันหาได้นะครับ ในด่าน เอ่อ ลูกโซ่นะครับ ผจญภัยลูกโซ่ พวกการตีบอสตัวเนี้ยนะครับ นี่ ตีบอสพวกเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ อาร์ ซี นะครับ นี่ แล้วก็มีในการตีกิลนะครับ องค์กรเนาะ จะมีบอสตัวนี้นะครับ ท้าทายรายสัปดาห์ขององค์กรนะ ก็จะเป็นบอสตัวนี้เนาะ เวลาเราตีเนี่ย มันก็จะ drop ด้วยนะ มี drop อาร์ ซี ให้ด้วยนะครับ ผมก็ไปลองเล่นกันดูนะ อืม ซึ่ง อาร์ ซี ก็สำคัญนะ เพราะว่ามีกิจกรรมด้วย แล้วก็ทำให้เราลงด่านง่ายด้วยนะครับผม ตรงนี้นะ ก็เวลาเราอัพดาวนะครับ อ่า ตัวละครไปแล้วนะ มันจะมีในเรื่องของการนี่ครับ ตีบวกความสามารถด้านบนขวามือป่ะนะครับ ถ้าเกิดเรามีดาวเนี่ยป่ะ มันเราสามารถมาอัพบวก stack พื้นฐานพวกนี้ได้นะ เอ ที เค Def แล้วก็ เอช พี พวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาอัพเพิ่มเติมตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ผมถึงแนะนำว่าถ้าเกิดมีดาวเนี่ย ให้อัพดาวตัวละครไปก่อนนะครับ เพราะว่าดาวที่เราอัพตัวละครเนี่ยมันสามารถที่จะมาอัพพื้นฐานพวกนี้ได้หมดเลยนะ อันนี้ก็ทำให้ CP ของเราเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนตีบวก status ยังไม่เปิดนะ ผมเปิดวันที่ สิบแปด เลยนะครับ อืม แล้วก็ถ้า CP เราถึงเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย เราก็จะบวกค่าตรงนี้ไปอีกนะ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเปิดตัวละครพวก เอส อาร์ ได้ซ้ำเนี่ยมาอัพดาวพวกเขาก่อนนะครับ มันจะช่วยให้เพิ่มค่า CP ของเราค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมทำวิธีนี้นะแบบ แล้วก็ผมมาลงพวกเนี้ยผ่านสบายหมดเลยนะครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ผ่านเรียบร้อยหมดนะครับ ตรงนี้อาจจะมีแค่แบบบาง content นะที่ยังไม่ไม่ผ่านหมด ทองน่าจะยังไม่ผ่านหมดนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ อยู่ที่ความยากแปดนะ ยังไม่ได้ลงต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สุดแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์ อี เอ็กซ์ นะครับ ไม่ได้ยากนะ ไต่มาเรื่อยๆนะครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยติดขัดในเรื่องของทรัพยากรเงินนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาลงตีบอสท้าทายฟาดฟันตรงนี้นะ ข้างบนขวามือปะอันนี้เป็นกิจกรรมตอนนี้นะครับ เป็นกิจกรรมด่านนะครับผมเราทำการมาตีพวกเขาเลยนะ แนะนำให้มาตีทุกวันนะครับ เพราะว่ามันจะมีกล่องตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็ได้แต้ม พี ที นะครับ เป็นอ่าใบนะครับ สีสีเงินตรงนี้เนาะสีเทานะครับ มาแลกได้นะของนะครับ ของในร้านค้านี่ ผมแลกนี่จะหมดแล้วนะ เออ ตรงนี้เป็นทรัพยากรที่แบบดีมากๆ มีทั้ง Energy นะครับผมเงินเนี่ยสำคัญมาก ผมแลกหมดเลย ตรงนี้ได้เงินเยอะมากนะครับ แล้วก็อ่าที่อัพเลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็ที่เลื่อนขั้นตัวละครต่างๆนะโอ้มีแบบของดีนะ แล้วก็มีอัพขอบเขตด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตั๋วนะครับ ที่เปิดตู้ limited นะ ทั้งหมดสิบใบนะครับ อืม ใช่ไหมสิบหรือยี่สิบใบเนี่ยยี่สิบใบเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ของพวกผลึกเลื่อนขั้นต่างๆนะครับ ตรงนี้ที่ยังไม่ได้แลกนะ ก็สามารถมาหาตรงนี้ได้นะครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะ เหลืออีกห้าวันนะ ตอนนี้นะครับ เหลือห้าวันแล้ว อย่าลืมมา ทำการเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของภารกิจตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องรีบทำนะครับ หมายถึงว่าเราทำเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อืม ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ขาดทรัพยากรนะครับ ในการที่เราจะดันตัวละคร เพื่อที่จะเพิ่มค่าพลังสูงๆเนี่ย ตรงด่านกิจกรรมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการอัพไอ้นี่อีกนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นการอัพถ้าไม่ตายนะครับ น่าจะอยู่ที่เตรียมรบหรือเปล่า นี่ อ่ะไม่ใช่ดิ นี่มั้ง อันนี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครได้พวกหินวิญญาณตัวนี้มาก็อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยเราได้นะครับ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์เห็นไหม มีเอฟเฟกต์บอกนะครับ อัพแล้วเราได้อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของค่าพลังเหมือนกันนะ อืม หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในเรื่องของอ่าตัวละครที่รีเซ็ตที่เราสามารถอัพดาวได้สูงๆเนี่ย นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละนะครับ พยายามมาลงพวกลูกโซ่เนี่ย ให้มันผ่านให้เลเวลเราผ่านไปนะ แล้วก็จะได้เหรียญริเซนะครับ มาทำดาวตัวละครริเซก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ช่วยทีมเราได้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ยังสู้คาเนกิไม่ได้อยู่ดีเนาะ แต่มันเป็นตัวฟรีนะครับ ก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ อืม อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดัน CP เนาะ ผมก็ใช้มาตั้งแต่ วันแรกตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับ เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จน ตอนนี้ก็ เลเวล สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ค่า CP อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะ แบบไม่เติมนะครับ เล่นแบบชิวๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ว่างจริง ดูวิดีโอได้นะ <laughs> รับรางวัล ตัวนี้นะ ผมดูวิดีโอเรียบร้อยนะ ได้ของนะครับ ทุกวันเลยนะ แต่ว่ามันจะเยอะหน่อย จะเสียเวลาตรงนี้นะครับ อืม แต่ว่าได้ของรางวัลที่ค่อนข้างดีเลยไหม มีทั้งตั๋วมีอะไรเนี่ยนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะครับ เพื่อที่ให้ ไอ ดี เราเนี่ยเติบโตแล้วก็ค่า CP สูงๆนะ อ่า ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เป็นสายฟรีไม่ใช่แบบสายเติมอะไรมากมายนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย อ่า ไปได้ไกลขึ้นนะครับผม มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ